แน็กชาลีแจงดราม่าแทนสาวกามินหลังจากที่สาวกามินเนี่ยโดนเปรียบเทียบกับลิซ่าBLACKPINKวอนหยุดดราม่าลั่นรู้ตัวเองดีว่าอยู่ในระดับไหน ก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนระอุบนโลกออนไลน์กันเลยทีเดียว แฟนคลับซัดกันนัวกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับกรณีที่ลิซ่าลาลิสาหรือลิซ่าBLACKPINKนั่นเอง เปิด TikTok เป็นช่องตัวเดียว โดยมีคอนเทนต์หนึ่งที่เข้ามาป่วนว่าลิซ่าจะเป็นกามินให้ได้เลย จนเกิดเป็นประเด็นกระแสดราม่าล่าสุดค่ะ ก็ได้เจอหนุ่มแน็กชาลีซึ่งก็เป็นคนสนิท หรือว่าที่แฟนก็ว่าได้นั่นเองค่ะของสาวกามินเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาเคลียร์ชัด ชี้แจงประเด็นดราม่าว่าอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
ผมขอบอกว่าพยายามถ้าหยุดการเปรียบเทียบได้ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเพราะว่าแต่ละคนไม่ได้อยากให้แบบมีใครมามีผลกระทบกันเพราะแต่เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า ไปเปรียบเทียบบางคนมันไม่ได้จริงๆพวกผมไม่ใช่คนหลงตัวเองกันนะพวกผมมันคนละระดับกันนะยังไปเปรียบเทียบลิซ่าอะไรเงี้ยผมไม่เข้าข้างตัวผมหรือตัวคนที่ผมคุยนะ เราคนละระดับกันจริงๆครับผมขอโทษแทนด้วยใครที่ไปเปรียบเทียบนะผมรู้สึกว่าชอบใครรักใครก็รักคนนั้นให้สุดๆน่ารักน่ารักแต่อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันนะตัวผมยังรู้ระดับตัวพวกผมกันอยู่อะไรเงี้ยครับผมเนี่ยเห็นแล้วเวลากระแสดราม่าอะไรที่ผมเข้าไปเบรกได้ตัวผมก็จะกระโดดเข้าไปเบรกเลยทั้งที่จริงๆตัวผมไม่ใช่คนสร้างหรือว่าไม่ใช่คนทำให้มันมีกระแสอะไรพวกนั้นเนี้ยเพราะเราไม่ได้ชอบการที่แบบว่าในกระแสที่มันไปพาดพิงใครอยู่แล้วแล้วมันน่าอายนะตัวผมปกติผมเป็นคนไม่ชอบเปรียบเทียบเรื่องการมีสิ่งของหรือความถึงหน้าตาผมจะหล่อมากใช่ไหมพี่แต่ผมก็ไม่เคยเอาหน้าตาผมไปเปรียบเทียบที่ไหนอะไรเงี้ย <laughs> ผมแซวเล่นนะผมรู้สึกว่าแบบเราอยู่ของเราแล้วทำของเราให้ดีที่สุดแล้วเรามีโอกาสเราก็ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดเราสนับสนุนใครได้ช่วยกันใครได้มันก็เป็นอะไรที่ดีที่สุดก็เป็นสิ่งที่อยากทำให้มันได้นานๆที่สุดครับเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนโดดลงไปคอมเมนต์เลยตัวผมเนี่ยลงไปตลอดหรือถ้าวันไหนผมไม่ไหวจริงก็จะเข้าไปไลฟ์แล้วก็จะพูดถึงว่าให้ทุกคนเนี่ยช่วย หยุดพูดถึงบางเรื่องที่มันไม่ควรพูดนะหยุดพูดถึงบางเรื่องที่มันไม่จริงนะหรือบางเรื่องที่แบบเราเก็บกดมากเราก็พูดได้ไม่ได้บ้างเราก็จะพยายามมีช่วงเวลาระบายของเราบ้างบางทีเราอาจจะโดดไปในช่อง IG ระบายโดดไปในช่อง YouTube บ้างอะไรเงี้ยก็พยายามไปในหลายๆที่ได้เจอเพื่อนๆแปลกใหม่ดีครับผมควบคุมไม่ได้อยู่แล้วครับมันเยอะมากแล้วคือมีคนที่เข้ามาใหม่ๆอีกเยอะแยะมากมายก็เหมือนทุกวันนี้ก็ยังมีคนบอกว่าผมไปเกาะกามินไปเกาะจินอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้จะเถียงยังไงนะผมก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรก็คือคนเข้ามาใหม่เข้ามาเก่าก็เดี๋ยวเขาก็ช่วยๆกันแก้ไขกันเองอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมก็คือทำให้ดีที่สุดแล้วก็ยังย้ำว่าถ้าเราสนับสนุนใครได้เราทำให้ทุกคนได้แบบมีโอกาสทำงานได้แบบทำงานที่ชอบอะไรเงี้ยเราก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวเราจะแบบมีโอกาสสิ่งเนี้ยได้อีกนานแค่ไหนครับผมเป็นคนไม่ค่อยชอบบอกในเรื่องที่เครียดหรือบางทีเขาเป็นคนสร้างดราม่าขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งต้องบอกว่าการสื่อสารของไทยกับเกาหลีหรือว่าผู้หญิงเกาหลีหรือผู้หญิงจีนหรือผู้หญิงอะไรที่เวลาพอเขาพูดภาษาไทยคำไหนออกมาแล้วมันน่ารักเหมือนคำว่าฉันหิวฉันหิวเงี้ยเขาก็อาจจะชอบพูดซ้ำเพราะเขาเห็นว่าคนชอบขำกันแต่พอขำไปขำมาปุ๊บคนซวยคือผมคนแม่งบอกว่าผมไม่หาข้าวให้กินผมก็แบบโอ้โห หาให้ทั้งวันทั้งคืนแม่ผมนี่หาให้ทั้งวันทั้งคืนทีมงานผมนี่คือผมบอกให้เลยว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นนักแสดงไทยคนเดียวที่คนดูแลเป็น10คนนะตอนนี้เป็นคนดูแลเป็น10คนน่าจะเยอะสุดจริงๆนะพี่มีทุกแผนกการดูแลอะไรเงี้ยผมก็แบบพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วครับผม
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวกามินนั่นเอง ซึ่งกำลังคุยหรือคบหาอยู่กับหนุ่มแน็กชาลีนั่นเองค่ะงานนี้พอเจอหนุ่มแน็กชาลีก็ขอถามถึงประเด็นนี้กันนิดนึงเจ้าตัวเนี่ยก็ได้เผยว่าวอนหยุดดราม่าอย่าดราม่ากันเลยเพราะแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอย่าไปเปรียบเทียบเลยเขาอยู่ในระดับไหนเราอยู่ในระดับไหนเรารู้ตัวเองกันดีวอนอย่าดราม่ากันเลยค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคาดว่าก็น่าจะจบดราม่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองค่ะหลังจากที่หนุ่มแน็กชาลีเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงแทนสาวกามินที่เป็นประเด็นถูกชาวเน็ตเนี่ยเปรียบเทียบกับสาวลิซ่านั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็อย่าดราม่ากันเลยนะคะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ